CMU Alumni Travel Episode 2 ทำบุญ9วัดแบบฉบับเมืองเหนือ ต้อนรับวันสงกรานต์ พี่ๆเคยคิดไหมคะว่า เราจะไหว้พระ เราควรเลือกจากอะไรดี วันนี้น้องอิ่มเอม นางสาวอินทุออนพัฒนาดิสัย นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รหัส 63 ขอเป็นตัวแทนพี่ๆลูกช้าง พาไปไหว้พระขอพร เสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต ต้อนรับวันสงกรานต์ โดยไปกันที่วัดชื่อมงคลในจังหวัดเชียงใหม่ วันเดียวจบครบ 9 วัด แบบฉบับอลูมนี CMU น่าจะมีวัดไหนบ้าง ตามน้องอิ่มเอมไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆเคยคิดกันไหมคะว่า เราไหว้พระเก้าวัดเนี่ย เราจะเลือกจากอะไรดี วันนี้น้องจะมานำเสนอการไหว้พระเก้าวัดแบบใช้ชื่อวัดมงคลกันค่ะ เราทำได้ที่เชียงใหม่เท่านั้นด้วยนะคะ แต่จะมีที่ไหนกันบ้าง เราไปด้วยกันเลยค่ะกระซิบนะคะว่ามีวันเดียวครบไปเช็คอินกันได้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนเคยไปที่ไหนกันมาบ้าง ยังเหมือนสมัยพี่ๆมากันไหมคะ บอกเล่าให้เพื่อนๆและน้องฟังใต้คลิปได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่วัดลอยเคราะห์ค่ะ แค่ชื่อก็น่ามามากแล้วใช่ไหมคะ ลอยไปไกลๆเลยค่ะเคราะห์เนี่ย วัดตั้งอยู่บนถนนลอยเคราะห์ เขตเมืองเก่า เป็นวัดเก่าแก่มากกว่าหลายร้อยปี และไม่ไกลจากไนท์พลาซ่า ท่ามกลางแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ เป็นวัดเล็กๆ แต่ได้ชื่อเป็นมงคล ค่ะ เรามาเริ่มกันที่วัดลอยเคราะห์เลยค่ะ วัดลอยเคราะห์เนี่ยเป็นวัดที่ผู้คนส่วนใหญ่นิยมมาทำบุญสะเดาะเคราะห์กันที่นี่นะคะ แล้วก็มักจะอยู่ในโปรแกรมทำบุญเก้าวัดเสมอเลยค่ะ เราก็เลยพาพี่ๆทุกคนมาทำบุญกันที่นี่เป็นที่แรกเลยค่ะ เมื่อเรามาถึงนะคะ เราจะเห็นพระวิหารก่ออิฐถือปูนแบบล้านนาที่มีด้าบันสวยงาม ภายในประดิษฐานพระพุทธสุภโชคศรีลอยเคราะห์มิ่งมงคล ซึ่งเป็นพระประธานอยู่ในพระวิหาร และเป็นที่เคารพของชาวเชียงใหม่ มีความเชื่อกันนะคะว่า ใครที่ได้มาสักการะที่วัดแห่งนี้แล้วเนี่ย ก็จะหมดทุกข์หมดโศกทั้งปวงเลยค่ะ พี่ๆคนไหนที่สักการะขอพร แล้วก็ลอยเคราะห์ลอยโศกออกไปจากตัวหมดแล้ว ก็อย่าลืมที่จะไปชมภาพวาดฝาผนังที่พระวิหารด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะเป็นวัดชัยมงคลค่ะ แต่เดิมนะคะเป็นวัดของมอญมีอายุเก่าแก่มากถึง 600 ปีด้วยกันเลยค่ะ
ภายในวัดนะคะ จะมีพระพุทธชัยมงคล รูปปางมารวิชัยก่ออิฐ หรือลงรักปิดทอง เป็นพระประธานภายในวิหาร ซึ่งจำลองแบบมาจากฝาผนังด้านหลังของพระประธานค่ะ มีธรรมาสน์ไม้แกะสลักรูปนาคเจ็ดเศียร และมีพระพุทธรูปไม้ปางเปิดโลก มีอายุประมาณ 500 ปี เจดีย์ที่อยู่ภายในวัดมีความเก่าแก่และสวยงามมาก เป็นศิลปะพม่ามอญ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลามาปล่อยกัน
นอกจากนี้บริเวณด้านหลังของวัดชัยมงคลยังมีแม่น้ำปิง แถมยังมีท่าน้ำไว้สำหรับทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาด้วยนะคะ พี่ๆสามารถหาซื้อไปปล่อยได้ตรงบริเวณหน้าประตูวัดได้เลยค่ะ เขามีลุงๆป้าๆคอยให้บริการ
และที่สำคัญนะคะ เขาเชื่อกันว่าถ้าใครได้มาทำบุญไหว้พระที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมีสิริมงคลตามชื่อวัดเลยค่ะ
ไปกันต่อค่ะ
วัดเชียงยืนค่ะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงและมีนามมงคล1ใน 15 วัดในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ ที่ได้ชื่อว่าวัดเชียงยืนเนี่ย เพราะว่ามีความหมายสื่อถึงอายุมั่นขวัญยืนค่ะ ชาวบ้านใกล้เคียงหรือว่าผู้คนเมืองนะคะ ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็จะนิยมมากราบไหว้เป็นประจำเลยค่ะ
ภายในวัดเราจะเห็นหลวงพ่อทันใจ ให้พี่ๆได้กราบไหว้ขอพร อธิษฐานอะไรก็ได้ผลลัพธ์ทันตาค่ะ
ไปค่ะ ต่อไปเราไปไหว้พระที่หลวงพ่อดับภัยกัน เขาว่ากันว่านะคะ ถ้าใครที่ได้มาไหว้พระที่วัดอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยดับโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็เสริมสร้างกำลังใจที่จะทำให้มีชีวิตต่อด้วยค่ะ
และด้านหลังของวัดดับภัยนี้ มีเจดีย์สีเหลืองอร่าม และด้านข้างมีวิหารขนาดไม่ใหญ่มาก ภายในเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทันใจ ที่งดงามและก็ศักดิ์สิทธิ์มาก เชื่อว่าเมื่อขอพรอันใดก็ได้รวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ แต่สิ่งที่พี่ๆพลาดไม่ได้เลยก็คือ ในวัดมีบ่อน้ำที่เรียกว่าบ่อดับภัยค่ะ มีความเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นำไปส่งน้ำพระพุทธมนต์หรือเพื่อสืบดวงชะตาได้ ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณถนนท่าแพนะคะ วัดหมื่นล้านค่ะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงและมีความเป็นมงคลมาก ตัววิหารจะเป็นแบบล้านนาผสมพม่า หลังวิหารจะเป็นหอไตร ที่บางส่วนทาด้วยสีแดง ตัดกับสีทอง มองดูแล้วงดงามมากค่ะ มีความเชื่อว่าถ้าได้มากราบไหว้ก็จะมีโชคลาภ ได้เงินได้ทองถึงหมื่นล้านเลยนะคะ
เดินมาอีกก็จะถึงแล้วนะคะ กับวัดชัยพระเกียรติ วัดแห่งนี้มีชื่อเสียงด้านการขอพร เพื่อเสริมสร้างเกียรติยศ ศักดิ์ศรี มีชัยชนะให้กับชีวิต ความสมบูรณ์พูนสุข และรอดพ้นจากอันตรายค่ะ
ภายในประดิษฐานพระประธาน พระพุทธรูปเมืองราย รู้จักกันทั่วไปในชื่อพระเจ้าห้าตื้อ ประทับอยู่ในซุ้มโขง เชื่อกันว่าผู้ใดมาสักการะกราบไหว้พระเจ้าห้าตื้อ จะรอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ และมีชัยในสิ่งที่หวังทุกอย่าง
พี่ๆที่ได้มาทำบุญที่วัดนี้แล้ว ก็อย่าลืมที่จะมาขอพรเพื่อเสริมสร้างเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตัวเองและครอบครัวด้วยนะคะ วัดดวงดี เป็นวัดที่อยู่บริเวณสี่แยกกลางเวียง ใกล้กับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ วัดดวงดี แค่ฟังชื่อก็รู้สึกดีและเป็นสิริมงคลมากแล้วใช่ไหมคะ วัดดวงดีเป็นวัดที่มีศิลปะจำนวนมากให้ดู ให้ศึกษา เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีศิลปะที่งดงาม
พอเข้ามาก็จะเห็นพระเจดีย์สีขาว ประธานของวัด ซึ่งเป็นศิลปะล้านนาแท้ หอไตรทรงมณฑป เป็นโบราณสถานที่สวยงาม จากที่มองแวบแรกก็มีความรู้สึกเหมือนกับอาคารของจีนเลยค่ะ
เดินทางมาอีก4 นาทีแล้วก็จะมาถึงวัดหมื่นเงินกองกันแล้วค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่มีชื่อมงคล แต่น้อยคนนักที่จะรู้จักค่ะ วิหารแห่งนี้นะคะ เป็นวิหารโบราณ เป็นกึ่งตึกกึ่งไม้ และอุโบสถเป็นแบบล้านนาแท้ๆเลยค่ะ
แม้จะมีขนาดเล็ก แต่ประดับไปด้วยไม้แกะสลักเป็นลวดลายพันพฤกษา ข้างวิหารมีวิหารพระนอน เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ศิลปกรรมแบบล้านนาเชียงใหม่ประทับฐานบัว
ด้วยความเชื่อที่ว่าหากได้มาไหว้พระทำบุญที่วัดแห่งนี้แล้ว ก็จะทำให้มีเงินกองมากมาย หลายคนจึงนิยมมานมัสการขอพร ทางด้านการเงิน การงาน หรือขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง พี่ๆต้องแวะมาให้ได้เลยนะคะ เราจะปิดทริป 9 วัดในวันนี้ที่วัดเชียงมั่นค่ะ วัดที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เพราะเป็นวัดแรกที่พญามังรายสร้างขึ้น โดยทรงยกตำหนักเชียงมั่น ถวายเป็นพระอาราม เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญของเชียงใหม่ คือพระเสตังคมณี หรือพระแก้วขาว และยังมีหอครูบาศรีวิชัย ประดิษฐานรูปเหมือนครูบาศรีวิชัย เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เที่ยวเชียงใหม่ ไหว้พระเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต นอกจากจะได้ไหว้พระทำบุญให้จิตใจผ่องใสรับครึ่งปีหลังแล้ว ยังได้ชมสถาปัตยกรรมและศิลปะที่สวยงาม เรียกได้ว่า อิ่มใจได้บุญ แถมยังอิ่มตาไปอีก ถ้าพี่ๆศิษย์เก่าได้กลับมาเชียงใหม่ ก็มาไหว้พระและขอพรตามกันได้นะคะ